เรื่องเสือดำ ตำนานแห่งสังเวียนมวยไทย ตอนที่สอง หลังจากคืนที่ค่ายมวยถูกเผา ข่าวลือว่าเสือดำตายแพร่สะพัดไปทั่ววงการมวยไทย แต่ความจริงคือ ดำรงและจันรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด พวกเขาหนีไปซ่อนตัวในหมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดเชียงราย ดำรงเปลี่ยนชื่อเป็นลุงดำ และใช้ชีวิตเรียบง่ายเป็นชาวสวน ปลูกข้าวและเลี้ยงไก่ เขาพยายามลบอดีตทั้งหมดทิ้ง และสัญญากับจันว่าจะไม่กลับไปสู่วงการนี้อีก แต่เงามืดจากอดีตไม่เคยปล่อยเขาไปง่ายๆ วันหนึ่ง ขณะที่ดำรงกำลังสอนเด็กๆในหมู่บ้านเตะมวยเพื่อออกกำลังกาย เขาได้ยินข่าวจากวิทยุว่า เสี่ยโจ๊ก เจ้าพ่อวงการพนันมวยที่เขาเคยทำงานให้ ตายอย่างลึกลับในกรุงเทพ และคนที่ขึ้นมาแทนคือ เสือขาว อดีตเพื่อนสนิทที่กลายเป็นศัตรูตัวฉกาจ เสือขาวขยายอิทธิพล ครอบครองทั้งเวทีลุมพินีและราชดำเนิน และเริ่มกวาดล้างทุกคนที่เคยเป็นศัตรู รวมถึงตามหาดำรง ในเวลาเดียวกัน จันเริ่มป่วยหนักด้วยโรคปอดที่ไม่มีเงินรักษา ดำรงไม่มีทางเลือก เขาต้องหาเงินเพื่อช่วยชีวิตเธอ และนั่นทำให้เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาเคยสัญญาว่าจะไม่ทำอีก ดำรงเดินทางกลับกรุงเทพด้วยใจที่หนักอึ้ง เขาติดต่อครูมวยตู้ ครูเก่าที่เคยฝึกสอนเขาในวัยเด็ก ซึ่งตอนนี้เกษียณและเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ ครูมวยตู้เตือนดำรงว่าการกลับมาครั้งนี้เหมือนเดินเข้าสู่ขุมนรก แต่ก็ยอมช่วยหา connection ให้ดำรงได้ ดำรงสมัครเข้าร่วมทีมมวยใต้ดินที่เรียกว่ามวยบ้าน ซึ่งเป็นเวทีมวยผิดกฎหมายที่นักเลงและนักพนันชั้นสูงควบคุม เขาต้องการเงินรางวัลก้อนใหญ่เพื่อค่ารักษาจันทร์ การชกครั้งแรกของเขาคือการต่อสู้กับนักมวยหนุ่มที่ดุดัน แต่ด้วยประสบการณ์และความแข็งแกร่ง ดำรงชนะน็อกในยกแรก ชื่อของเสือดำเริ่มกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง แต่ข่าวการกลับมาของเขาถึงหูเสือขาว เสือขาวส่งคนมาทาบทามให้ดำรงขึ้นชกในไฟต์ใหญ่ โดยมีข้อเสนอว่า ถ้าชนะเขาจะได้เงินก้อนโต แต่ถ้าแพ้เขาจะต้องยอมเป็นนักมวยล้ม เพื่อให้เสือขาวควบคุมวงการต่อไป ดำรงยอมรับคำท้า แต่เขามีเป้าหมายลับ เขาต้องการแทรกซึมเข้าไปในองค์กรของเสือขาวและโค่นเขาลงให้ได้ การเผชิญหน้าระหว่างดำรงและเสือขาวเกิดขึ้นในโกดังร้างที่ใช้จัดการมวยใต้ดิน ไฟต์นี้ดุเดือดและยาวนาน ดำรงใช้ทักษะมวยไทยที่สั่งสมมานานจัดการเสือขาวได้ในยกสุดท้าย แต่แทนที่จะรับเงินรางวัล เขากลับเลือกที่จะหายตัวไปพร้อมกับเงินก้อนหนึ่งหลังจากการชก ดำรงได้รับเงินก้อนใหญ่และรีบกลับไปหาจันที่เชียงราย แต่เมื่อถึงโรงพยาบาล เขาพบว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วในคืนนั้น ดำรงพังทลาย เขาต้องการล้างแค้น เขาค้นพบว่าเสือขาวอยู่เบื้องหลังการตายของจันเพราะเธอถูกใช้เป็นเครื่องมือในการข่มขู่เขา ดำรงตัดสินใจเผชิญหน้ากับเสือขาวครั้งสุดท้าย เพื่อยุติทุกอย่าง เขานัดพบเสือขาวที่ลานจอดรถร้างย่านชานเมือง เสือขาวมาพร้อมลูกน้องติดอาวุธครบมือ แต่ดำรงใช้ความชำนาญในการหลบหนีและต่อสู้ เขาจัดการลูกน้องของเสือขาวทีละคน และเผชิญหน้ากับเสือขาวตัวต่อตัว การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุดในชีวิตของเขา ทั้งคู่แลกหมัดกันอย่างไม่ยอมกัน แต่ในจังหวะสุดท้าย ดำรงใช้เข่าลอยอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาน็อกเสือขาวลงได้ อย่างไรก็ตาม ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกสมหวัง ดำรงตระหนักว่าเลือดและความรุนแรงที่เขาใช้ในการแก้แค้นไม่ได้นำจันกลับมา เขาเลือกที่จะทิ้งวงการมวยและนักเลงไปตลอดกาล โดยมอบเงินที่ได้จากการชกให้กับเด็กๆในค่ายมวยเก่าของครูมวยตู้ เพื่อให้พวกเขามีโอกาสเติบโตเป็นนักมวยที่ดี และไม่เดินตามรอยเขา หลังจากการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ดำรงหายตัวจากวงการอย่างสิ้นเชิง บางคนบอกว่าเขาไปบวชเป็นพระและใช้ชีวิตอย่างสงบในวัดเล็กๆทางภาคเหนือ บางคนเล่าว่าเขาเดินทางไปต่างประเทศเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ไม่มีใครรู้ความจริง เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานที่เล่าขานในวงการมวยไทย ชื่อของเสือดำยังคงถูกพูดถึงในฐานะนักมวยที่ทั้งน่าเกรงขามและน่าสะพรึงกลัว หลายปีต่อมาเด็กหนุนคนหนึ่งจากค่ายมวยของครูมวยตู้ เริ่มมีชื่อเสียงในเวทีลุมพินี เขาคนนี้ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเสือดำคนใหม่ เพราะสไตล์การชกที่ดุดันและทนพลัง ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเขาได้รับการถ่ายทอดวิชาจากดำรงโดยตรง แต่ไม่ว่าเด็กหนุ่มคนนั้นจะเป็นใคร มรดกของเสือดำยังคงอยู่ในจิตวิญญาณของนักมวยรุ่นใหม่ ที่ต่อสู้เพื่อเกียรติยศและศักดิ์ศรี ไม่ใช่เพื่ออำนาจและเงินทอง เรื่องราวของเสือดำจบลงด้วยการจากไปอย่างลึกลับ แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือบทเรียนสำคัญ มวยไทยไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่มันคือการต่อสู้กับตัวเอง การควบคุมจิตใจ และการยึดมั่นในเกียรติยศ